เล่นก่อนเลยเล่นก่อน
สำหรับวันนี้เรามาฟังคอมเมนต์โปแลนด์และชาวโลกก่อนเกมการแข่งขันไทยพบโปแลนด์ศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีนะครับ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าครั้งก่อนทีมของเรานะครับในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนั้นนะครับเราไม่ฟูลทีมนะครับเนื่องด้วยทีมชาติไทยเนี่ยมีผู้เล่นที่ติดเชื้อโควิดแล้วก็มีอาการบาดเจ็บบางคนนะครับแต่ในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นชุดที่ฟูลทีมเลยนะครับก็เอาใจช่วยนะครับให้ทีมชาติไทยของเรานะครับสามารถชนะทีมชาติโปแลนด์ได้และเรามาฟังความคิดเห็นกันเลยครับโดยเริ่มจากคอมเมนต์ชาวโปแลนด์ก่อนเลยครับ ซึ่งชาวโปแลนด์ท่านแรกมาแสดงความคิดเห็นว่าลุยเลยขอให้สาวๆโปแลนด์โชคดีฉันเชื่อว่าสามารถชนะไทยได้ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวโปแลนด์ท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าเชียร์สาวโปแลนด์ของเรา คอมเมนต์ต่อไปครับฉันมองว่าสาวโปแลนด์ จะแสดงกรงเล็บสิงโตให้ชาวไทยได้เห็น ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าฉันสนับสนุนและหวังว่าผลการแข่งขันในนัดนี้เราจะสามารถชนะได้เช่น สามต่อหนึ่ง เซต และในคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวโปแลนด์ท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าจะมีเซอร์ไพรส์อีกครั้งและโปแลนด์จะแพ้ไทยแต่มันจะเป็นความรู้สึกที่ดีเรายังคงปรบมือให้กับทีมโปแลนด์ของเรา และมีชาวโปแลนด์อีกคนนะครับมาตอบกลับใต้เมนนี้ว่า ผัดไทยอร่อยและสามารถทำให้คุณประหลาดใจได้ และมีชาวโปแลนด์อีกคนนะครับมาตอบเสริมอีกว่า ฉันจะไม่แปลกใจถ้าทีมไทยชนะและอาจชนะ สามต่อศูนย์ เซตด้วยเช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปครับเราจะไขว่คว้ามันให้ได้ทีมโปแลนด์ของฉัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันดูทีมตุรกีเล่นไทยสามารถชนะมาได้ สามต่อสอง เซต ด้วยความสามารถที่แตกต่างกัน คอมเมนต์ต่อไปครับแต่เมื่อเราเล่นกับโครเอเชียแบบนี้มันยากที่เราจะชนะทีมชาติไทยได้ คอมเมนต์ต่อไปครับแน่นอนเราอาจเห็นสิ่งร้ายๆบนหน้าจอทีวี และคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวโปแลนด์ท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าฉันจะรอชมอยู่ที่สเตเดียมเพื่อเห็นทีมโปแลนด์ชนะการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อไปครับฉันรู้ว่ามันยากแต่ฉันคิดว่าสาวโปแลนด์ของฉันสามารถทำมันได้ คอมเมนต์ต่อไปครับแล้วเจอกันไทยแลนด์ ต่อไปครับ นี่เราเล่นแทบไม่ได้พักหรอเนี่ย ซึ่งความคิดเห็นต่อไปนะครับคนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ฉัน รออย่างใจจดใจจอสำหรับเกมของเราฉันกำลังนับเวลากับการแข่งขันเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฉันเชื่อว่าพวกเขาจะทำได้ แม้ว่ามันจะไม่ง่ายเลยก็ตาม คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันคิดว่าทีมที่ยากที่สุดคือโดมินิกัน โอเค บางทีอาจเป็นทีมตุรกีด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ สาวสวย สวัสดี เก็บแรงเอาไว้ สำหรับแมตช์ต่อไปที่ต้องชนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ อย่าลืมว่ารอบนี้ไทยฟูลทีมมาก แตกต่างจากครั้งก่อนแน่ๆ โปแลนด์ อย่าชะล่าใจไปละ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยฟูลทีม ในขณะที่โปแลนด์ไม่มีลูคาซิก ซาเนลสกา และสมาเซก ฉันหวังว่าทั้งสองทีมจะเล่นได้ดี คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเชื่อว่ามันจะเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยม ทีมโปแลนด์ของเราฉันจะเชียร์พวกเธอให้หนักกว่าเดิม คอมเมนต์ต่อไปครับ เชื่อมั่นในตัวนักวอลเลย์บอลของเรา มั่นใจว่าจะเป็นชัยชนะที่ดี ฉันเชื่อว่าอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอให้โชคดี คุณต้องระวัง พวกเขาคาดเดาไม่ได้ และไปกันที่คอมเมนต์ทั่วโลกนะครับ ซึ่งคนนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า เกมก่อนไทยติดโควิดเกือบยกทีม เกมนี้ไทยฟูลทีม วัดกันไปเลย แพ้ก็ยอมรับ สู้ๆไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปครับ ช่วงนี้สาวไทยดูตัวหนาขึ้น แข็งแรงขึ้นกว่าช่วง วอลเลย์บอลเนชั่นลีก น่าจะเป็นผลมาจากวิทยาศาสตร์การกีฬาช่วย คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อไหร่ฟิลิปปินส์จะมีช่วงเวลาแบบนี้บ้าง ต่อไปครับ ไปเลยประเทศไทย ฉันเชื่อว่าคุณทำได้จากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อไปครับ ชนะหรือแพ้ ผมคิดว่าเราจะได้เห็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมของทั้งสองทีม และในคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คุณจัสมินนะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า ตื่นเต้นมากไปเลยไทยแลนด์ ต่อไปครับ โปแลนด์เป็นทีมที่แข็งแกร่ง หวังว่าสาวไทยจะชนะ โดยวิธีการเล่นที่สนุกกับมัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ทั้งสองทีมเป็นทีมที่ดี ทีมที่ทำผิดพลาด จะพ่ายแพ้ไป มุ่งมั่นในเกมของคุณสาวไทย ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คุณพอลมาแสดงความคิดเห็นว่าวอลเลย์บอลเนชั่นลีกกับโปแลนด์เมื่อ สาม เดือนที่แล้ว ไทยนำสองต่อศูนย์เซต ก่อนถูกโปแลนด์แซง และแพ้ สามต่อสอง เซต ก่อนการแข่งขันนัดนั้น ผู้เล่นชาวไทย แปด คนติดเชื้อโควิด สิบเก้า และบาดเจ็บ สอง คน ถ้าทีมชาติไทยฟูลทีมในวันนั้น ผลที่ได้อาจจะแตกต่างออกไป คอมเมนต์ต่อไปครับ เล่นให้สนุก ยิ้มสำคัญกว่าชัยชนะ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ขอกำลังใจจากแฟนวอลเลย์บอลทั่วมุมโลกให้กับสาวไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ น่าสงสารทีมชาติไทยในครั้งก่อน ไม่ฟูลทีม แถมยังมีตัวหลักที่ได้รับอาการบาดเจ็บ หวังว่าครั้งนี้ทีมชาติไทยจะสามารถกลับมาชนะโปแลนด์ได้ โดยรักจากบราซิล คอมเมนต์ต่อไปครับ หมายเลข สิบสาม เทียบกับหมายเลข สิบสี่ มันจะเป็นเกมที่ดีมากสำหรับทั้งคู่ คอมเมนต์ต่อไปครับ รักสปิริตทีมไทย สู้ๆจากอิตาลี ต่อไปครับ วันนี้จะเป็นอีกแมตช์ที่สนุกของทั้งสองทีมเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ เชฟโรงแรม ห้า ดาว ปะทะไทยสตรีทฟู้ด เพลิดเพลินกับอาหารของคุณและรสชาติ ทั้งคู่จะเขย่าโลก คอมเมนต์ต่อไปครับ หวังว่าประเทศไทยคงจะไปได้สวย ประเทศไทยผู้พิชิตมังกร อ่าฮ่า มินิจากฟิลิปปินส์นะครับ ครับสำหรับคอมเมนต์ในวันนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมคืนนี้นะครับ เรามีนัดกันนะครับ เอาใจช่วยทีมชาติไทยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ